はいどうもす NatZilla です สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ NatZilla นะครับผมกับครั้งนี้เราจะมาเล่นในส่วนของ Fate Grand Order event พิเศษซานต้าออเรท่ากันนะครับผม ซึ่งเป็น event คริสต์มาสของปี 2015 เอามา rerun ใหม่นะครับผมก็อย่ารอช้าเข้ากันเลยดีกว่า อันนี้จะเป็น quest ปฐมบทนะครับผม มีสู้เลยเหรอ โอเค มีสู้เลยได้ คือจำไม่ได้แล้วแหละว่า มันมีอะไรบ้างยังไง แต่เอาเป็นว่า โอ้โห อันโนน น่าจะเป็นซานต้าจังนะครับผม ถ้าจำไม่ผิด จำไม่ได้แล้วแหละจริงๆเนี่ย แล้วก็ผมมีจัดทีม เก็บถุงเท้านะครับผม เก็บถุงเท้าเป็นเซตที่เอาไว้เก็บถุงเท้าโดยเฉพาะเลย ก็เดี๋ยวใช้ทีมนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะยังไงก็จำไม่ได้ดีว่าศัตรูเป็นใครยังไงขนาดไหน แล้วเลเวลแค่10เอง ถ้าจะพูดแล้วก็เหมือนกับว่าวันเทศกาลของขวัญ ถ้าเกิดสำหรับเคลเดียเองเนี่ยก็จัดงานคริสต์มาสเหมือนกันนะคะเซมไปรุ่นพี่คะ โฟโฟ อะไรไม่เห็นรุ่นพี่เลยอะโฟซัง รุ่นพี่อาบน้ำอยู่หรือเปล่า หรือว่าอยู่ในห้องน้ำหรอคะ จะเข้ามาไหมล่ะครับ บ้านาไม่อยู่ที่ไหนเลยทำไมอะแบบว่าทำการยืนยันแล้วแท้ๆว่ารุ่นพี่อยู่ข้างใน ยืนยันยังไงวะ อ๋อ ก็แบบว่าใน1ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีข้อมูลว่า ความร้อนออกไปจากห้องเลย หมายถึงว่ามีการทดสอบตรวจจับความร้อนนะครับผม แล้วมีดูล็อกได้ว่ารุ่นพี่ไม่ได้ออกไปข้างนอก หรือก็คือ นี่มันเป็นคดีค่ะ โฟซังคดี แบบว่าต้องเรียกด็อกเตอร์มาช่วยแล้ว โอยะ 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 พอเจ้าออกมาจากเลชิปแล้วเนี่ย มันก็กลายเป็นแบบทุ่งหิมะ มันดูแบบเริ่มมามีแบบอารยธรรม ไม่ใช่อารยธรรม มี ผลทำสมัยหรอ อะไรประมาณนั้นนะครับผม เจ้าเนี่ยก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยมีอะไรมากเลยนะ ไม่คิดเช่นนั้นหรือ NatZilla เสียงน้ำมัน หรือว่า <laughs> ตอบกลับได้คลึกครื้นมาก แบบว่าเห็นแล้วอยากพอได้ยินแล้วอยากจะถีบที่ก้นจริงๆเลยให้ลอยไปเลยอ่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ การทำสัญญาชั่วคราวก็เถอะ แต่เจ้าก็เป็น master ของข้านะ ข้อหนึ่ง เธอที่อยู่ตรงไอ้ถ้ำ อะไรเนี่ย ไดคูโทหมายถึงอะไรวะ ถ้ำ สุญญากาศเหรอครับ ข้อ2 มินิสการ์ดออเรท่า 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 มินิสการ์ด มินิสการ์ด มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าอย่าติดใจไป และข้าขอพูดก่อนนะซานต้าเนี่ยมันไม่รู้สึกถึงความหนาวหรอกเอาหรอ โอเค ขอแนะนำตัวก่อนละกัน ฉันคือซานต้าออเรดาเป็นซานต้าคลอสแห่งความชั่วร้ายที่จะตัดผ่านลมหนาว ฉันเนี่ยก็แบบโดนเข้าใจผิดบ่อยๆอ่ะ ก็ต้องแบบว่าสงสัยเป็นเรื่องที่ฉันทำมา อย่างทุกที ก็เลยอยากจะส่งของขวัญให้ทุกคน คนดีขึ้นมาทันที แต่ว่าก็รวบรวมของขวัญมาแล้วเนี่ย แต่ไม่มีวิธีการแบบเดินทางตอนเนี้ย แล้วก็ไอ้กวางที่จ้างไว้ก่อนเนี่ย มันก็แบบกลัวฉันแล้วก็หนีไปแล้ว โอ้โห กวางกลัวจนหนี โถ โถก็แค่ใช้ไอ้มอริกันเนี่ยในการเป็นแบบแทนที่จรวดเจ็ตทำให้พุ่งเลย ฉันไปยากาศไปเท่านั้นเอง ไม่รู้ปุกลัวกันทำไมกลัวสิครับ แต่ว่าถึงจริงๆแล้วเนี่ยฉันจะทำการควบคุมมันเองอ่ะ มันก็คงทำได้แหละ แต่ว่ามันก็ส่วนนั้นก็ส่วนนั้นแล้วนะ ฉันยังมีความเป็นซานต้าอยู่ ถ้าเกิดทำให้กวางร้องไห้เนี่ย มันก็แบบจับใจเด็กไม่ได้นะ ถ้าเช่นนั้นเจ้าคงใช่ไหม NatZilla เอ๋ย ที่ข้าเรียกเจ้ามาเนี่ยมันไม่ใช่เหตุผลอะไรอื่น ก็แบบว่าจะขอบคุณเจ้า ก็เลยอยากจะมอบเกียรติของการเป็นอาร์มเรนเดียร์ของข้าให้แก่เจ้ายังไงล่ะ ไม่ใช่เกียรติตูเลย <laughs> ข้อ1อ๋อ มันก็เป็นหน้าที่ของกษัตริย์ใช่ไหม ข้อ2หรือก็คือไม่มีคนให้แบบว่าให้ช่วยคนอื่นเลยใช่ไหม ไม่มีเพื่อนใช่ไหมออเรต้าจัง มันไม่ใช่อย่างนั้น ฉันก็คิดออกมาตั้งเยอะแยะแล้วอ่ะ ก็มีแบบอยู่คนหนึ่งนะ แต่ว่า ก็พูดแค่ว่า อาบอพูดอยู่แค่เนี้ย แถมแบบทนเจ็บไม่ได้ด้วย แล้วก็เลยไล่ออกไปเลย ทั้งที่แบบว่าตาอุตส่าห์ส่องแสงแล้วแท้ๆแบบว่าติดจมูกสีแดงไปมันก็แบบดูเป็น ไอเรนเดียร์ดีดีจริงๆเลยแท้ๆโหถึงจะเป็นคริสต์มาสก็เถอะ แต่มันก็ต้องมีขอบเขตของการทำอะไรบ้าง อย่าช้าก่อน ดูเหมือนว่าไอ้พวก ไอ้ไพร่พวกนั้นมันรวบรวมไอ้ของขวัญมาเรียบร้อยแล้วกำลังอยู่ในช่วง Presentation นะ แต่ว่าช่วยไม่ได้ จับดาบซะ NatZilla เอ๊ะ อ๋อ ไอ้พวกขยะไอ้ลูกกระจอกที่สนใจจะมาเอาของขวัญนะครับผม เมื่อกี้ผิดไปนิดนึง ขอโทษครับ จงสู้กับซานต้าซะ นั่นแหละ ก็คือสู้กับตัวที่คิดจะมาขโมยของขวัญเรานะ ส่วนซานต้าจังก็ไม่มีเพื่อนนะครับผมก็เลยมาให้เราเป็นกวางแทน โอเค ลุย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 ไอ้พวกนี้โอ้โหมา
はい。
กันเซตเดียว ลาก่อน
どうかしら。10年早いよ。
เร็วไป10 ปีนะหนู
うん。いえ、道は
เย่
いつも険しいものです。
เส้นทางมันช่างเปลี่ยนไปด้วยความลำบาก หนูมาท่านี่ ทำไมโลโก้มันเล็กเล็ก ก็อย่างนี้แหละ ก็มีแบบคนที่หวังจะโจมตีซานต้าคลอสมากมาย ก็เลยต้องการ master ที่เป็นที่แข็งแกร่งมาเป็นแบบไอเรนเดียร์ให้น่ะ เอาล่ะ เข้าใจแล้วใช่ไหม ต่อจากเนี้ยเจ้าเป็นเรนเดียร์ของฉัน ไม่มีสิทธิ์ในการปฏิเสธนะ ฉันก็เป็นซานต้านะ ไม่ใช่ยักษ์อะไร ถ้าเกิดทำงานดีแล้วก็คงไว้ชีวิตให้แหละ โอ้โห เจ๊จะฆ่าผมเลยหรือ ข้อหนึ่ง รับทราบครับ จะเริ่มทำการเริ่มทันทีครับผม ข้อ2 yes Santa Orta เหมือนกันนี่ โอเค เลือกข้อ2เลยกันนะครับ เนื้อตอบกลับด้วยคำเดียวเลยงั้นหรือ โอ้โห แบบเจ้านี่เป็นสิงโตที่ไม่กลัวอะไรเลยงั้นหรือเจ้าน่ะ ช่างหน้าแบบน่าพึ่งพาจริงๆเลย แต่ว่าเป็นคำตอบที่ดีนะ ติดใจเลยอ่ะ งั้นเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค เริ่มต้นนะ เดี๋ยวบุกเข้าไปในบ้าน บุกเลยเหรอเจ๊ บุกเข้าไปใกล้บ้านที่อยู่ใกล้ๆก่อน ไอคนที่เป็นซานต้าเนี่ย ต้องเข้าไปจากทางท้องฟ้านะ โอเค ขึ้นไปที่ไอตัวรถซานต้าครับผม ขึ้นไปบนรถซานต้าเลย จะทำการสอนเจ้าเองว่าซานต้าเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ได้ไอ้นี่มานะครับผมน่าจะหมายถึงซานต้าที่โดนทิ้งไป เอ้ยไม่ใช่ลูกกวางที่ พูดได้แค่อดอซานต้าก็เลย ออร่าจังก็เลยไล่กลับไปนะครับผม โอเค มาต่อกันเลยดีกว่าครับกับบทที่1บทคืนที่1นะครับดาเลโอสคุง มีแค่ battle เดียวนะครับผมศัตรูเป็น Berserker Assassin แล้วก็ไรเดอร์นะครับผม ก็ใช้ทีมที่เรามีเลยก็ได้ไม่ติดไม่น่ามีปัญหาอะไรก็มีตัวครบแล้วก็ศัตรูไม่ได้เลเวลสูงมากใช่ไหม เลเวลเท่าไหร่นะเลเวล10เอง แพ้ทายก็ไม่กลัวมาเหอะ วิ่งซาทหารตัดความมือซาภายใต้กลางอะไรนะโอ้โหหิมะแล้วก็ จงหลงทาง ร้องเพลงอะไรอยู่เจ๊ ไอรถเข็นรถซานต้าอันนี้มันบินได้ด้วยอ่ะข้อ1นะครับผมส่วนข้อ2เนี่ยแล้วทำไมต้องร้องด้วยเสียงโกรธอย่างนั้นด้วยล่ะทำไมต้องร้องด้วยเสียงโกรธอย่างนั้นด้วยอย่าไปขู่คนสิเด็กกลัวหมดเจ้าคนเสียไร้มารยาทมันไม่ได้เป็นการไอ้พูดตะโกนข่มขู่อะไรพูดสักหน่อยฉันร้องเพลงอยู่ต่างหาก เพลงโหดมากเจ๊ก็ทำการแบบโชว์ตัวอย่างเงี้ยจะได้ไม่ไปชนกับเครื่องบินยังไงล่ะมันแบบว่า common sense ของซานต้าน่ะอ๋อที่มันมีร้องเพลงเนี่ยเพื่อไม่ให้เครื่องบินชนเหรอ โอเค น่ากำลังถึงไอสถานที่ต่อไปแล้วเตรียมตัวเตรียมใจไว้ NatZilla ครั้งนี้เป็น request ของไดเรโอสคุงซังไซ3ขวบที่ส่งจดหมายมาขอร้องซานต้านะเดี๋ยว ดาเรโอสคุง3ขวบน่าจะหมายถึงรุ่นที่3หรือเปล่าเจ๊ เมื่อแบบว่าตัวหนังสือเนี่ยเขียนด้วยไอ้สีดำเต็มไปหมดเลยอ่านไม่ออกเลยอะมาแต่ก็เห็นถ้าเห็นหน้าแล้วก็คงเข้าใจแหละว่าอยากได้อะไรไปกันเถอะไปอย่างสวยงามบุกเข้าไปอย่างสวยงามเลย อารามาลิโป อารามาแฟนทอมแต่ละตัว โอ้ โอ้แฟนทอม เจ้าพูดอะไรของเจ้าอ่านเข้าจะยากเหลือเกิน อะไรเนี่ย เกราะที่ปิดบังเสียงคน เสียงที่มาจากแดนไกล เสียงของผู้ หรือว่าจะเป็นเสียงผู้หญิงที่ กำลังแช่งความตายอยู่ ถ้าเกิดจะพูดแบบให้เจ้าเข้าใจง่ายๆ แล้วก็เป็นเสียงของสาวน้อยที่อาละวาดที่แบบว่าไอ้เวลาหิวแล้วจะอาละวาดนะ ฟังแล้วแบบว่าอึดอัดแต่ก็ช่างดูมีความรัก ถึงจะต่างจากสเปคของฉันก็เธอ แต่ก็แบบยังเข้าใจดีว่ามันคืออะไร ก็เจ้าที่แบบว่าเหมือนจะปล่อยความแค้นออกมา อะไรบาบาเหมือนกับปลาที่กำลังว่ายขึ้นน้ำตก มึงพูดอะไรก็มึง โอเคก็เหมือนกับว่าไอ้ปลาที่ว่ายน้ำปลาที่ว่ายน้ำนะ โอเค หายใจ มันช่างน่ายินดีจริงๆเลย แล้วก็ช่างน่ารังเกียจนัก คริสตินู คริสตินูไปห่างออกไปอีกแล้ว ทำไมชะตากรรมต้องพลัดพรากพวกเราออกจากกันด้วย Couple คริสต์มาสซานตาคลอสมันบ้าไปแล้วแบบว่าได้ยินว่าคือค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสำหรับคน คู่รัก ใช่แล้วเธอคนนั้นแหละทำไมพวกเราในค่ำคืนเช่นนี้ต้องอยู่กับ ผู้ชายเท่านั้นด้วย น่าสงสารแท้แฟนทอม นี่มันเสียงร้องของจิตวิญญาณอะไรกันเนี่ย แบบว่าซาบซึ้งใจเกินไปแล้วไอ้เซอร์วันคนนั้นเนี่ย ต้องเป็นแบบคนที่มีชื่อเสียงอะไรแบบว่าแน่นอนเลย ข้อหนึ่งเนี่ย มันต้องเป็นเพลงเหมือนเพลงเอาไว้อะไรนะครับผมเอเลจีข้อสอง มันต้องเป็นแบบว่า แค่บ่นเรื่องความแค้นของตัวเองเท่านั้นแหละ มันก็แค่แค้นที่ตัวเองแบบไม่มีคนรักในค่ำคืนวันไม่ใช่วันไทยคริสต์มาสนะครับผม ก็สำหรับคนที่เล่นเพลงหรือออกเสียงเพลงอะไรพวกนี้นะครับ อยากจะให้ทริสตันเนี่ยมาแบบเข้าใจจริงๆเลย โอ้โหทริสตันโผล่ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยจำไม่ได้แล้ว สองคนนั้นน่ะน่าจะไม่ใช่ดาเลออสคุงนะ ลองไปหาดูที่อื่นดีกว่า เนี่ยดาเลออสคุง ไอที่อยู่ตรงกลางห้องนั่นน่ะ ก็มีแค่ candle tree เท่านั้น ไอ ต้นไม้เทียนนะครับผม ดาเลสคุงเนี่ย ดาเลออสคุงไม่น่าอยู่แหละ ช่างเหอะ ก็กลับไปเลยแล้วกัน แต่ว่าสองคนนั้นดูน่าเศร้ามากเลยนะ ก็คงปล่อยไว้ไม่ได้แล้วไปกันเถิด NatZilla ทำตัวให้เหมือนกับแครอที่ไปช่วยสครูจมันหมายถึงใครวะ <laughs> เริ่มงง แต่เวลาทำใจซะ ไอ้พวกเหล่าเด็กน้อยทั้งหลาย เอ้า จงรับของขวัญของข้าเข้าไป นี่เป็นคำพูดของคนให้ของขวัญเหรอ โอ้คริสตินูขับมาแล้วงั้นหรือคริสตินู ช้าก่อนหยุดก่อนไอ้ผ้าคลุมดำอย่าเข้าใกล้เรนเดียร์ของฉันนะการที่จะแบบยื่นมือไปใส่แบบว่ามายุ่งเกี่ยวแขกแย่เจ้าเป็นคนชั้นสามงั้นหรือเจ้ามันเป็นแบบว่าโปรในการแบบว่านักแสดงมือโปรไม่ใช่งั้นหรืออะไรฉันคือนักแสดงมือหนึ่งงั้นหรือคนที่เหมือนกับผีอยู่ใต้ดินอย่างฉัน ฉันไม่ได้แบบพูดไอเอาใจเจ้านะถึงแม้จะดูแบบถึงจะบ้าคลั่งหรืออะไรอยู่ก็ตามเสียงร้องของเจ้ามันเป็นความจริงมันแบบว่าฟังแล้วอยากจะร้องไห้เลยอะแบบว่าโอ้โหนะบอกว่าค่ำคืนนี้ตูไม่มีแฟนเนี่ยว่าแต่ไอ้เจ้าของปราสาทนี้อยู่หรือเปล่าเหมือนได้รับจดหมายมานะว่าส่งจดหมายมาที่มหาซานต้า ซานต้า เจ้าคนงดงามเอ๋ยเป็นแบบความโศกนาฏกรรมจริงๆเลยถ้าเกิดดูจริงๆดีๆแล้วเนี่ยเจ้าก็คือซานต้าคลอส โอ้โอ้ ซานต้าซานต้า เฮ้ยมันขยับด้วยไอ้ candle tree ตัวนั้นน่ะแล้วก็พวกเจ้าคิดจะทำอะไรกัน ตายซะแล้วก็ไปแค้นซะแล้วก็มอบไอ้ถุงของขวัญนั้นมาซะซานต้าคลอสนี่แหละต้องเป็นตัวตนที่โดนทำลายทิ้ง โอ้ present เอามา เอ้ยใช้กำลังอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ใช่เด็กน้อยแล้วช่วยไม่ได้สู้แล้วนะ NatZilla จ้ะไอการที่ทำให้เด็กที่มองแต่ความฝันให้เห็นความจริงเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของซานต้าเหมือนกันอ๋อเหรอใช่เหรอ ข้อหนึ่ง ถึงแม้จะไม่มีเด็กสักคนหนึ่งก็เถิดข้อสองไอ้ซานต้าคลอสเนี่ยแบบโหดร้ายกว่าที่คิดนะซานต้าคลอสนี่โหดร้ายเนอะ เฮ้ยเขาแค่เข้าใจผิดนะไม่ต้องติดใจไปก็จริงๆแล้วซานต้าเนี่ยก็แค่ให้ของขวัญได้ก็จบแหละพวกเราเนี่ยก็ไม่ใช่ชาวพิกนะก็ออกไปสู้ข้างนอกกันดีกว่าคือชาวพิกหมายถึงชาวเผ่าที่อยู่ทางเหนือของสกอตแลนด์นะครับผม เอาละมาสู้กัน
争うのですね。それは
แม้จะสู้เหรอ
とても悲しいことなのに。
มันเป็นเรื่องน่าเศร้านักจ้ะ
楽しいわ。
เอาล่ะ HP 700ตัวเดียวทีเดียวก็จบนี่หว่า พลาดไม่เป็นไร
ええ、わかりました。
มามะ quest เมื่อก่อนนี่มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย โอ้ไรเดอร์หมดเลยอ่ะ
いいだろう、任せて。
ええ。
มามะ
うん。
あら。
祝え。
โอ้ตัวทีเดียวไม่ตายด้วย
はい。
祝え。
โอ้โหดูไฟนั่นสิดูไฟนั่นสิ อลังการ ดาเลโอสคุง3 ขวบนะครับผมถึงจะไม่3 ขวบจริงก็เถอะ
プロは思う。
โอเค
プレゼン。
嬉しいわ。
เอาของขวัญไปกิน
サンタからの贈り物、聖夜の沈め。
Jingle bell Jingle bell
モルガン。
เอาไป
おやすみなさい。次の目覚めは幸せにね。
ราตรีสวัสดิ์ ตื่นข้างหน้า ก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะ โอ้โหดูอย่างนี้แล้วแบบรู้สึกอลังการมากเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยมันมีไอ้แถบสีแดงนะครับผมบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าซีการ์ด drop หรือว่า drop เพิ่มเติม ก็เหมือนกับว่าผมมีใส่การ์ดอยู่อันนึงก็ เลยโชว์ว่าไอ้ อันนั้นอะโผล่มาเพราะ เป็น ไอ้การ์ดที่ผมใส่อยู่นั่นเองก็ดีนะครับสะดวกดีจะได้รู้ว่าการ์ดที่เราใส่เนี่ยได้อันไหนบ้าง เข้าใจหรือยังไอ้ร่างกายของซานตาคลอสเนี่ยก็แค่อีกร่างหนึ่งที่ฉันพอใจ ตัวจริงของฉันเนี่ยคือมังกรสีแดงแห่งบริเตนอัศวินแห่งอัศวินหรืออาร์เทเรียนี่แหละจงจำไว้ให้ดี ดูกำลังดูเหงาหงอยนะครับผม โอ้ซานตาคลอสซานตาคลอส สมัยหนาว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  เฮ้ยฉันทำอะไรอยู่หนาวหนาว เฮ้ยดูรู้สึกแปลกๆนะข้อหนึ่งข้อสองกษัตริย์เอ๋ยกษัตริย์เอ๋ยคนพวกนี้ดูจะเป็นคนชั่วนะครับ ดูรู้สึกแปลกๆนะดูจริงๆก็แปลกมันก็แปลกอยู่ตลอดนะ นั่นสินะฉันก็รู้สึกอย่างนั้นเช่นกันแต่ว่าก็เป็นงานแรกของฉันก็เหมือนกันนะอะนะก็เลยแบบเลือดขึ้นหัวไปหน่อยเฮ้ยผู้ชายคนนั้นแกเนี่ยเข้าใจคำพูดของอีกสองคนใช่ไหม แล้วก็ไอ้ ต้นไม้ที่อยู่ตรงนั้นน่ะคือดาเลสคุง3 ขวบหรือเปล่าใช่แล้ว ใช่แล้วกษัตริย์ของเขานี่แหละที่เป็น เทียนนะครับที่เผาไหม้แม้แต่นรกไซเลียมคุงไอ้ไซเลียม แล้วเจ้าล่ะคือใคร ก็บอกว่าเป็นซานตาคลอสจริงไงล่ะเอาของขวัญไป โอ้ของขวัญเอามา โอเคโอเค พวกเจ้าเนี่ยเอานี่ไปแล้วกันนะ นี่มันกาซีอีนะครับพวกเจ้าเนี่ยชอบตายก่อนใช้โฮกุได้นะก็เอาไอ้นี่ไปแล้วกันเผื่อจะได้รับความรักมากก็คือว่าเป็นการ์ดที่เพิ่ม ค่า NP ก่อนสู้ละมั้งครับก็เลยบอกว่ามึงไปเพิ่ม MP เร็วๆนะจะได้แบบได้ใช้ทุบโฮกุมั่งไม่งั้นตายก่อนเพราะเป็น berserker ทั้งคู่นะครับผม แก แล้วก็ไอ้ผ้าคลุมดำ แกเนี่ยเอานี่ไปแล้วกันนะ โอ้ได้การ์ดแลเลยนะครับเนี่ยโอ้ไอ้นี่แหละความรักนี่แหละแสงสว่างของข้าคริสติน เอามาให้ข้าแล้วสินะก็บอกว่าอย่าเข้าใกล้กวางของฉันเอ้ยไม่ใช่เรนเดียร์ของฉันไงล่ะ ฉันน่ะยุ่งนะยังมีงานต้องทำอีกเยอะ ไปกันเถอะ NatZilla ซานต้าเนี่ยก็เหมือนกับลมอยู่นานไม่ได้หรอก ถึงแม้แบบว่าจะกินไม่พอแล้วอยู่ที่ ปาร์ตี้ไม่ได้ก็เถอะถึงมันจะทรมานมากก็เถอะ งั้นลาก่อนพวกเด็กจิ๋ว ปีหน้าเจอกันนะ Merry Christmas โอเคสำหรับซ้อมครั้งแรกเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยเมื่อกี้มันก็เป็นหน้าที่ของเจ้าในฐานะกวางเรนเดียร์นะโอเคจนกว่าคริสต์มาสจะจบก็คงมีการต่อสู้มากมายแล้วก็รวบรวมไอ้พวกถุงเท้าที่ตกอยู่เนี่ยแล้วเอามาให้ฉันนะไอ้พวกถุงเท้าพวกเนี้ย มันเป็นแบบว่าจิตเหมือนกับว่าผนึกของหัวใจของพวกเด็กๆที่ต้องการของขวัญ ไอ้พลังงานพวกนั้นน่ะเป็นพลังงานที่ทำให้ซานต้าคลอสเนี่ยสามารถบินไปทั่วโลกได้หรือว่าคือเหมือน น้ำมันสำหรับตัวฉันนี่แหละถ้าเก็บมามากเท่าไหร่แล้วก็ฉันเนี่ยก็จะมอบของขวัญให้เจ้าอย่าลืมล่ะ ไอ้คำขอร้องของซานต้าซังครั้งหน้าเนี่ยคือวันที่17จนกว่าจะถึงวันนั้นก็ทำการ ฝึกฝนปาร์ตี้ดีๆล่ะฮะฝึกฝนปาร์ตี้คือทำอะไรวะ โอเคครับก็ได้ ถ้วยทองมาไอ้ม้วนทองมาอันหนึ่งนะไอ้แอปเปิลทองโอ้โหเริ่มเบลอละโอเคครับก็ขอจบวิดีโอครั้งแรกแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอในวิดีโอครั้งหน้าในของวิดีโอครั้งที่2ครับผมสวัสดีครับ